ไม่รู้จักใครอุ้ย
โอ้อยู่ดีเขาก็ล้มอ่ะ
โอ้ โอ้
พี่ พี่อึไม่ปิดประตูอ่ะ
โอ้ได้
ทำไมพี่ไม่ปิดประตูอ่ะ
เยอะเยอะ
พี่อึเปล่าเนี่ย เอ้ยมีถังแก๊สด้วยโอ้
พี่
นี่มันพลัง
เกียร์มาโตหมดแล้ว
อึอ่ะ
พี่เกียร์มาโตหมดแล้ว
กระเด็นกระดอนหมดแล้วเนี่ยพี่ นี่มันวัวกระทิง
รู้จักว่าพี่ทำ
พี่ไปเลยวัวกระทิงน้อยเฮ้ยมีคนมาขี่เรา
ชาเขียว
แพ้ขี่แพ้ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าบักกิ๊ก นี่ไงนี่ไงพี่วิ่งอะไรตัวนี้พี่ไม่วิ่งอะไรตัวนี้พี่วิ่งอะไร หายไปเลยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน พี่ทำอะไรพี่วิ่งอะไรพี่วิ่งอะไรครับพี่วิ่งอะไรทำอะไรได้พี่แก เนี่ย พี่วิ่งอะไรพี่วิ่งอะไรเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งทำอะไรกว่า กับไม่รู้แล้วไม่รู้แพ้ไม่รู้แล้วไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้แล้วไม่รู้ ไม่ได้ เห็นคุณวิ่งบ้า เห็นบ้าคนเห็นบ้าคุณวิ่งอ่ะเห็นบ้า
โอ้โหนี่มีคนวิ่งหนีวิ่งหนีแพะอะ แพะบาลีอ่ะ
เขากลัวแล้วไม่รู้จักอ่ะ
เขากลัวบาลีอ่ะบาลีแกล้งเขาอ่ะ
รู้จัก ใช่ใช่ใช่
ใช่บาลีแกล้งเหรอ บาลีชอบแกล้งป่ะ
ไม่เห็นอะไรไม่รู้จักใครอุ้ย
โอ้อยู่ดีเขาก็ล้มอ่ะ
โอ้ โอ้
อยู่ดีพี่เขาก็ล้มอ่ะ
เดี๋ยว จะออก จะออกจะออกได้จะออกจะออกเดี๋ยว
โอ้ ออกนะ
จะหัวโมอีก อันนี้ออกก่อนอันนี้ออกก่อน โอ้ พี่ทำอะไรพี่ทำอะไรจะออก ร้านขายไม่รู้จักว่าร้านขายอ่ะ
ร้านขายหนังสือป่ะ
ไม่รู้จักไม่
ร้านขายเสื้อผ้าเหรอ
รู้จักเลย เฮ้ยเห็นมันจะตามพี่ไปตามพี่ไป ตามพี่ไปครับ ตามพี่ไป
พี่ไปไหนอะ
ตาม ไม่รู้จัก ไปไปไปต้องตามแบบพี่ไปนะ ตามอีกครับพี่เออ โดนอะไรล่ะ
โดนแพะชนไง
โอเคตามที่
เราต้องอย่าไปชนพี่เขา
ต้องตามแบบพี่ไป
เอาตามพี่เขาไป
คน พี่ไปยัง
ทุกคนพี่เขาไปไหนไม่รู้อ่ะ พี่เขาเดินไปไหนเนี่ยครับ
เออโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรครับ
อยู่ดีก็ล้มอะครับ
โดนก็อะ โดนอะไรอ่ะ
เขาเดินชนของล้มอ่ะ
โดน
เขาเดินไม่ดูทางล้มเลยอ่ะ
พ่อ โดนออกก่อนโดนออก
เฮ้ย เอาออกก่อนเอาออกก่อน
เดี๋ยว ร้องไห้อะไร
พี่ร้องไห้เลย พี่ล้มแล้วพี่ก็ร้องไห้
ดูจบไป โอเควิ่งหนีโดโดวิ่งหนีไปทางนู้นไป โอเค โอ้ย
โอเคออกแล้วช่วยพี่เขาแล้วพี่เขาติด
โอ้โห
โอ้พี่เขาล้มอีกแล้ว
โอ้
พี่เหยียบอะไรล้มเนี่ย
โอ้ โอ้อะช่วยขอโทษเดี๋ยวไปกับมิว ลุกได้ ลุก
ลุกไม่ไหวแล้วครับพี่
ดูเด้ ดูแล้ว
ตื่นครับพี่
ลุงไม่ได้ว่ะ
พี่ครับตื่นครับพี่
ไม่ได้ทุกคน โอเคโอ้โหลุงไม่ได้ทุกคน ลุงไม่ได้ทุกคน อะไรมาพี่โอ้ โหน่าสงสารจัง พี่น่าสงสารปะ โอ้ ใครทำหล่นนะ เฮ้ยใครทำหล่นนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับมีใครมาชนหล่นเลยอ่ะ
ใช่คนใครชนหล่นเธออ่ะ เฮ้ยโห ใครชนหล่นน่ะ ใครชนหล่นเมื่อกี้
รถหรือเปล่า
รถเปล่า
รถมาชนหรือเปล่า
ใครหล่นน่ะใครทำมา ใครทำมาผมใครทำ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ใครทำไม่รู้ต่อ รถเปล่าคนนั้นรถเปล่ามันคือแมวรถขี่เกงรถ
ไม่รู้สิ รถสีแดงเลย
หรือว่าแมวรถหวา คือมันขนไหมเนี่ยขนอะไรไม่รู้นี่ ขนนี่ไง
เออ นี่ไงรถนี่เองอ่ะใช่ป่ะรถสีส้มนี่เองอ่ะ
ใช่ มันคนเราอ่ะ
มาชนเราอ่ะ
นี่เนี่ยโอ้ โหมันเกิดขึ้นเนี่ย อะไรขึ้นเนี่ย พี่บอกแล้วนี่พี่เหรอ เฮ้ย เลยใครอ่ะพี่ โอ้ยมันใครหย่อนตัวนี้ได้เหรอ
แล้วอันนี้มีคนอึปะเนี่ย
ตัวเนี้ย
มีคนอึปะเนี่ย
ผมตัวเนี้ย
ตรงนี้อ่ะ
มันรู้ว่าแมวมันแมวมันหมา
แมวหรือหมาทำเหรอ
มัน
คนทำมีคนขับรถมาชนแมวหมาไม่ได้ทำ
ขน ว่า
นั่นน่ะรถอ่ะ รถวิ่งมาชนอ่ะนั่นน่ะรถมาแล้วสีส้มอ่ะ คันนี้แหละคันนี้แหละบาลี
มันไว้จะตักกี่ปะ
คันนี้แหละดูไว้เลยให้จ่าๆเลยดูให้เห็นกับตาเลย นี่เขาชนหรือเปล่า
ใครชนน่ะว่าใครชนน่ะว่า
โอ้
ใครทำ
จ่าจ่าเลยนะเนี่ย
แม่ โดว่า
ไหนไปดู
หมาทำกระโดดเหนียวทำ
เหมียวทำไปดูจักรยานสีทองนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตัวนู้นตัวนู้น
อ๋อ
ตัวนู้นโอ้ขึ้นตรงหมุดดูถี
เหรออยู่ตรงไหนโอ้
ไปปะ ใครจะกระโดดลง
จักรยานสีเขียว
ตัวละกี่เขียว ไอ้ไม่ใครตกอ่ะ
อ๋อ
ใครตกอ่ะ
ใครทำหล่นอ่ะใครทำล้มจักรยานล้มอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่จักรยานสีทอง
ว่า
เฮ้ย
รู้ว่าคุณหรือเปล่า
เฮ้ย พี่ พี่อึไม่ปิดประตูอ่ะ
โอ้ยได้
ทำไมพี่ไม่ปิดประตูอ่ะ
เยอะเยอะ
พี่อึเปล่าเนี่ย เฮ้ยมีถังแก๊สด้วยโอ้ นี่มันพลัง
พี่เจมาโตหมดแล้ว
อึอ่ะ
พี่เจมาโตหมดแล้ว
กระเด็นกระดอนหมดแล้วเนี่ยพี่
พี่เจมาโตหมดแล้ว
กระเด็นกระดอนหมดแล้วพี่โอ้
ตัวเจมาโตแบบเจมาโตใครทำอ่ะใครทำมาเนี่ยทำไมใครจักรยานใครทำอ่ะ ใครจักรยานคนนั้นจักรยานมาทำหรือว่ามีแข่งรถเปล่า ใครแข่งรถ มีแข่งรถเปล่าเห็นป่ะมีแข่งรถป่ะ
มีเสียงรถเหรอได้ยินเสียงเหรอ
ใครจักรยานหล่นเห็นป่ะใครจักรยานหล่นนะที่หล่นลงไปแล้วใครทำมาอุ้ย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 
นั่นไงพี่วิ่งแล้วนั่นไงคนที่วิ่งอ่ะ เขาวิ่งทำไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
วิ่งตามที่ไหนพี่วิ่งไปไหนเอ้า
หายเลยเขาหายเลยพ่อ
นู่นวิ่งตามไปแล้วนู่นเข้าไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
พี่วิ่งไปไหนแล้วนู่นไปนู่นแล้วตรงไปเลย
หายวับเลย
ไอ้บ๊อบเลยวิ่งไปนู่นแล้วเร็ว
นั่นนั่นใช่ปะ
ตามไปตามไปนู่นน่ะ
ใช่ปะ
นั่นน่ะเห็นหรือเปล่าไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ใช่ปะ
นั่นน่ะตรงไปเลย
ใช่ปะ
นั่นไง เฮ้ย พี่เขาว่าไง
ว่าไง อะไรพี่
พี่
ไม่มือไม่คนคุณวิ่งเห็นปะพี่หายเห็น
เขาวิ่งขึ้นไปบนนู้นแล้วนู่น
มันขึ้นนกเขาแล้วเห็นปะ
มันเขาแล้วเหรอ
จริง ขึ้นแล้วขึ้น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 
นั่นไงพี่ยังวิ่งอยู่เลยมีคนวิ่งอยู่เนี่ย
โอ้ย เห็นคนดิ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอครับ
อะไรอ่ะผม
ฮอกกี้ลูกฮอกกี้ยักษ์ โอ้โหหมุนหมุนหมุนเหรอเอ้ย
ก็เก็บผ้า
อะไรอ่ะ
ก็เก็บผ้าก็เก็บผ้า
หมุนหมุนหมุนเลย
ตึ๊ดฟักตึ๊ดฟัก
อะไรนะ
ไอ้ไว้
<laughs> อะไรครับ
เฮ้ยไอ้ไว้
อะไร
ไอ้พี่ไอ้ขึ้นใหญ่จะไปใกล้เลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อันนี้แหละ โอ้ยวิ่งตัวหนูอ่ะอ๋อไม่วิ่งอันนี้ไม่วิ่ง คนดีนี่คือ จากวันเมื่อกี้นะคือ ที่ขึ้นข้างบนอ่ะอุ้ยไม่มีอะไรหรอกคือ
Such a magnificent creature.
ไม่เกี่ยว เห็นคน นู้นตาเห็นคนวิ่งป่ะเห็นป่ะใช่ป่ะ
ใช่ปะครับ
เห็นคนวิ่งป่ะ
เขายืนคุยกันเขาไม่ได้วิ่งนี่เอ้าแกล้งผมอีกแล้วว่า
โอ้ ไม่รู้จักกับพี่ผมมี
ไม่รู้จักเลยผมไปดีกว่า
เห็นคนวิ่งป่ะ
พี่เห็นคนวิ่งหรือเปล่าครับ
ไม่วิ่งแล้วไม่วิ่ง
เฮ้ยนี่อะไรร้านอะไรอ่ะ
เนี่ย โอ้
โอ้ ทำไมไม่เข้าทางประตูล่ะ เข้าทางหน้าต่างเลยเหรอ
คนนั้น
โอ้ พี่ร้องไห้เลย
ไม่รู้เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ได้ทำอะไรครับพี่
ผมกอดบ้านแตง
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
ไม่ ค่อย
แจกัน
เดี๋ยวพี่แกล้งดิ
เฮ้ยล้มเป็นโดมิโนเลย
อ้าวไม่ได้ โอเค คนทำว่าดู คน โหโหมันจะโอ้โดนเรื่อยๆโดนจับพี่จับพี่ไป โดนมันโดนเรื่อยๆเห็นป่ะเห็นโดนเรื่อยๆป่ะ
ครับมีคนเดินเรื่อยๆเลยอ่ะ
คนวิ่งเนี่ย ทำจริงพี่เห็นคนวิ่งป่ะมันหายว่าประกาศเลยเฮ้ย
วิ่งเลยไปไหนต่อหายเยิ้มวับไปในอากาศเลย
ใช่ใช่ใช่ ทางไหนเนี่ย มันดูดัก
นี่ ไม่รู้จักไปดีกว่า
ไม่กลัว
ไปดีกว่าไปไหนดีไปไหนต่อไปไหนต่อ
วิ่งหนีกันวิ่งหนีกันวิ่งหนีอ่ะ
วิ่งหนีกันไปไหนต่อ
วิ่งหนีกันวิ่งหนีกัน
มีอะไรให้เราดูอีกเนี่ย
ไม่ชันไม่ฟังไม่รู้ คนฟังอุ้ยไม่ว่าช่างเบ็ดเนาะไม่ไปไม่ได้อะช่างเบ็ดน่ะ
ทางปิดไปไม่ได้ต้องหาทางไปเปล่านี่ไง ข้าง
ใช่ปะ
ๆว่ายน้ำข้ามไปเลย
อู้ อุ้ยเห็นปะเห็นปะ
มีบันไดแล้ว
เห็นไปได้แล้ว
โดดจ้อม
ไปต่อ แล้วดีกว่า
อ๋อทางนี้ดีกว่าโอเค
ไปนี่ไปทางนี้ดีกว่า
โอเคดีกว่า
บอกห้ามดิ
ไม่อยากเปียกไม่อยากเปียก
ไม่ได้หลักวิญญาณนั่นแหละ
ไม่อาบน้ำไม่อาบน้ำ
ไม่ได้
อาบน้ำไหม
อะไรล่ะ
โอ้
คือกัน
นมแพะ
น้องแซ่
ขนมนมแพะ
ฉันไล่ จำร้ายกัน
คือขนมนมแพะ
นี่โอ้ โห นี่เนี่ยโหเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยไหน
เฮ้ย
อุ้ย
มีหุ่นยนต์ด้วย
เอ้ามันขาดจริงมันขาดจริงทำยังไงอ่ะ
ขาติดเลย พี่ออกมาก่อนพี่ออกมาก่อนช่วยพี่ก่อน
เดี๋ยวเนี่ย โอ้ยใจไม่ อยู่ข้างบนหนูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วโอ้
พ่อเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี
โหมีคนอยู่ข้างบนด้วย วิ่งหนีอะไรกันอ่ะ
ปัจจีจะมา
วิ่งหนีบาลีนี่แหละ
โอ้เนี่ยโอ้โอ้โอ้มันคือ
เพราะว่าบาลีป่วน
ว่าอะไรเนี่ย มันดูข้างบนแล้ว เนี่ย ฟัด ฟัดฟัด
อะไรครับ เดี๋ยว นี่มีอะไรอ่ะ
อะไรครับ
เฮ้ยมีบ้านลมด้วยนะแพะ นี่มันวัวกระทิง
รู้จักกับพี่ทำ
พี่ไปเลยวัวกระทิงน้อยเฮ้ยมีคนมาขี่เรา
ชาเขียว
แพะขี่แพะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ได้ยังไงล่ะ
แพะขี่แพะ
โอ้ พี่ขี่มันจะทำมาได้แล้วมันเป็นต้นไม้ อย่าไปจุกไปจุกกับ ช่วยด้วยขอมันก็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 อีกก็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 อีกก็ก็อีกก็ก็ก็อุ้ย อุ้ยไม่ว่ะไม่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูทุกคน เฮ้ย มีคนวิ่งว่ะ ว่าเห็นคนวิ่งป่ะ คนวิ่งอ่ะใครวิ่งอ่ะพ่อ
นั่นน่ะดิใครวิ่งอะครับ
อ่ะ
เออ
ง่าย
นี่อ่ะพี่มันเดินมัน ทำบาร์บีคิว
พี่วิ่งนะ
พี่แคมปิ้งกันอยู
พี่วิ่งต่อหนูพี่วิ่งหนอเนี่ยใครพี่วิ่งหายเลยหายไปเลย
่ พี่
มีกันวะ เนี่ยโอ้
โอ้
อะไรอ่ะ
โห แคมปิ้งพี่แคมปิ้ง
เดี๋ยวลูกกดลูกกดเอา หัวหน้าตกใจหมด
ตกใจหมดเลย
หนูจะว่าอะไรหนูมาดูที่ นี่ไง นี่ไงโอ้ อ้าว ไอ้ว่าดูดูดู อ้าวลงมาเลย1 2 1 2ไป ไป ไป โอ้ แล้วก็ เอ้ย จน ตกใจหมดตกใจหมดตกใจเออตายเออตายเนี่ยเออตายเนี่ย เออ จ้าก็ หนูดีจ้าก็ก็ ก็ อะจุกบัดกุปตุปตุบอย ไปดูไป ดูโอ้ วิ่ง ไป เอาวิ่งขี่วิ่งขี่วิ่งขี่ลงมาวิ่งอยู่ โอ้เฮีย เฮีย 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 ตรงมา ตรงมาไปใครงใครงใครงก็ ใครงมาครับใครงมาครับพี่ตรงมาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นใครก็ช่วยปะ ใครอ่ะ เอา อาจารย์ เอ้ใครเนี่ย เอ้ใครอ่ะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงทำอะไรด้วยพี่เห็นไหมเอ้า ดูไม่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 อ่ะไม่ได้ว่าอ่ะก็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 อ่ะก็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 ไม่จบไม่จบไม่จบ โอ้ โอ้ใจ โอ้ ยา
โอ้พี่จมน้ำ
จ้า พี่จ๋าโดนได้เนี่ย ไม่เจอพี่ก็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 ได้ สนุกอ่ะ
สนุกตลกด้วยเลย
ก็
ตลกกระเป๋า
ก็
โอเค ลาทุกคนก่อน
อะไร รักทุกคนก่อนนะ
ทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามด้วย
ก็จอย
เอา บอกทุกคนก่อน
มันก็อะไรตอนนั้น
bye bye ก่อน
มีถังมันน่ะ
bye bye ยัง
พอมีถังมันน่ะ
โอเค
มีอะไรก็ได้กับมันนมมันคุณก็อาทิตย์ด้วย
มีถังน้ำมันด้วย
อาทิตย์ด้วยครับ มาตบมาทำไม นี่คือ ขี่แบกอะไรวะ
ขี่แบ็คอะไรอะครับ
รู้จักวะ
เงาครับเป็นเงาครับ
เนาะ
อ่ะ bye bye ก่อน
โฮม
bye bye อ่ะ
โฮมไปไปโฮมโฮม
กด ครับ
เดี๋ยว
กดติดตามบาลีด้วยนะครับ
โฮมมาโฮมมาชูหน่อย
โอ้พี่เขานอนอยู่นู้นนะ พี่เขานอนแล้วบาลีนอนหรือยัง
ปันอะไรครับพี่
บาลีนอนยัง
ปันอะไรครับพี่
พี่เขาไม่สบายเปล่า
วันนี้เนี่ย
พี่เขาง่วงนอนป่ะบาลีนอนไหม
ดูตาดิเนี่ยดูมันจะโกรธว่ะไม่โกรธอะไรไม่รู้จัก มันขึ้นกัน มันจะบัตตาบัตตุบัตตุกะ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  จะมา กะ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 บอบกะกะกะบอบกะกะกะบอบกะกะ กะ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ
ดูมา
โอ้คนจมน้ำช่วยเปล่า ไม่ช่วยเหรอ
ไอ้ตึกตึก
โอ้พี่เขาวิ่งใต้น้ำแล้ว
วิ่งตันมาหาเลย
หายไปแล้วพี่เขาวิ่งไปนู่นแล้ว
ไปไปไป วิ่งเร็วว่ายมาว่ายน้ำ
ไปน้ำไป
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
มาได้
โอ้
กินมันกินดาวอ่ะก็ไม่รู้
ติดดีกว่าติดดีกว่าขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่า
ตัว เดี๋ยวตัว
ขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ติ๊กกันมันจะมาดูแต่จะมาดูมาว่าจะมันเกือบเลย
คืออะไรอ่ะ
ไปติดตะไปติดตะไปจะไปดู ดูชอบไป ไอ้ปะตุมันตุฮัตโตโอตุโอตุ โอตุ โอ โอ มันคือว่าใครอยู่
โอ้ข้างบนมีแพะสีทอง
เฮ้ย
เฮ้
สองอัน
ว้าว
สองอันครับสองอัน
ได้สองอันเหรอ
ในสีขาวบัวน้องมี
ครับผม
สีอะไรรู้จัก แค่สี
ไม่รู้จักไปไหนต่อเนี่ย
แค่มีสีทองอีกเปล่า
ไปไหนต่อโอ้ไปเล่นนู่นหมุนหมุนเปล่าโอ้เวียนหัวดีเลย
ไหม โอ้ไหนคะ ได้ ได้เนี่ย โอ้ตายก็เดี๋ยวนี้ได้แล้ว
โอ้พี่ตกลงไปเลย
จุดไปเลยจบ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  ไอ้คืออะไรผม
อ๋อนี่เครื่องเล่นอ่ะจานหมุนอ่ะ
หมุนอะไรกัน
จานบินอ่ะอ๋อ
กัน อาจารย์บินอะไรกัน
จานบินเครื่องเล่นไหนลองขึ้นดิเหมือนปลาหมึกกระเปล่า
ไอ้ คืออะไร
พี่หมุนหมุนนี่ ยานอวกาศเหรออ๋อหมุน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 
จับ ยำดิน
หมุนหมุนเลยอ๋อแลบลิ้นด้วย
เออ
อ๋อ
พวกไอ้คือ
โอ้หมุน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 เลยอ๋อ
โอเคเอาก่อนน่าสงสารจัง
โอเคโอเคออกก่อนออกก่อน น่าสงสารน่าสงสาร ตึงตึงตึงเสียง
พ่อ เอาเริ่มใหม่เริ่มเอาไม่เอาบ้านสีฟ้าล่ะ อันไม่ชอบ และ
แพ้
เอาจีราฟบอกได้เอาจีราฟ
ยีราฟอยู่อีกอันหนึ่งงั้นเราบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย